ความแตกต่าง ประถมศึกษากับปริญญา ข้าวแกงกับหูฉลาม ชุมชนแออัดกับคอนโดมิเนียมหรู ถึงแม้จะแตกต่างด้านความคิด ฐานะ ความเป็นอยู่ แต่ทุกคนก็ช่วยทำให้กรุงเทพน่าอยู่ได้
โครงการวิจัยเพื่อพัฒนาและแก้ไขความเหลื่อมล้ำทางสังคมในกรุงเทพมหานคร ผมขอเชิญร่วมกันให้ข้อมูลข้อคิดเห็น เพื่อทำให้สังคมของเราอยู่ร่วมกันได้อย่างเข้าใจ
โครงการวิจัยเพื่อพัฒนาและแก้ไขความเหลื่อมล้ำทางสังคมในกรุงเทพมหานคร หรือโครงการลดเหลื่อมล้ำ เป็นความร่วมมือระหว่างกรุงเทพมหานคร กับสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ มหาวิทยาลัยทั้งรัฐและเอกชนอีก ยี่สิบห้า แห่ง สมาคมพัฒนาประชากรและชุมชน และสมาคมวิจัยการตลาดแห่งประเทศไทย จัดทำขึ้นเพื่อแก้ไขความไม่เสมอภาค ความเหลื่อมล้ำทางสังคม ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประชาชนในการพัฒนาชุมชนให้เกิดความเข้มแข็ง เรียนรู้และสามารถพึ่งพาตนเองได้ การดำเนินงาน คณะผู้วิจัยจากมหาวิทยาลัยต่างๆ จะลงพื้นที่สำรวจเชิงคุณภาพกับชุมชน เก้าสิบแปด แห่ง เพื่อประเมินความคิดเห็นเกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำทางสังคมใน หก ด้าน คือ หนึ่ง การเข้าถึงระบบการศึกษาและการพัฒนาเยาวชน สอง การพัฒนาด้านกายภาพของชุมชน สาม การแก้ไขปัญหาความยากจนและสร้างความเข้มแข็งแก่ชุมชน สี่ การปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมโดยอำนาจรัฐ ห้า การเข้าถึงทรัพยากรของรัฐ หก การมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น โดยชุมชนจะทำการประเมินคุณภาพชีวิตของตนเองในประเด็นศึกษาทั้ง หก ด้าน ด้วยเทคนิคบันไดหรือ Bamboo Ladder ทำให้รับรู้ถึงสถานการณ์ของชุมชนในปัจจุบัน และอะไรคือสิ่งที่คาดหวังในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า ซึ่งชุมชนจะร่วมกันระดมความคิดเห็น และนำเสนอโครงการนำร่อง เพื่อแก้ปัญหาชุมชนตามลำดับความสำคัญ โดยกิจกรรมที่ชุมชนนำเสนอนั้น เป็นการจัดทำกรณีศึกษา จะได้รับงบประมาณจัดสรรจากกรุงเทพมหานคร ชุมชนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ในแต่ละชุมชนจะมีกิจกรรมที่แตกต่างกันออกไป เพื่อตอบโจทย์หรือแก้ปัญหาสำคัญสำคัญของชุมชน เช่น ปัญหาความปลอดภัยภายในชุมชน ปัญหาด้านเยาวชน เป็นต้น หลังจากโครงการเงินทุนต้นกล้าได้เริ่มดำเนินการไประยะหนึ่ง ผู้บริหารกรุงเทพมหานคร จึงได้นำทีมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานพบปะชุมชน พร้อมรับฟังสภาพปัญหาต่างๆ ซึ่งชุมชนต่างให้เสียงตอบรับที่ดีกับโครงการนี้
ก็ดีใจนะคะที่ได้เข้าได้ได้มาร่วมโครงการ เพื่อจะได้พัฒนาชุมชน ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของโครงการ
ก็ต้องขอขอบคุณทางกรุงเทพมหานครที่มาจัดทำโครงการนี้นะครับ ทำให้ทางชุมชนเนี่ยได้รู้ว่าทางเขตเนี่ยให้งบประมาณมา แล้วเราก็ได้รู้ว่างบประมาณที่เราได้มาเนี่ยสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ
ตั้งแต่มีโครงการเข้ามาทำให้แล้วก็สะพานใหม่ของเราเนี่ยทำให้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาข้างนอกเนี่ยเข้ามาอุดหนุนสินค้าของเราทำให้หลายๆร้านค้าของเราเนี่ยได้มีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็ทำให้ทัศนียภาพเปลี่ยนไป ร่มรื่นดูสะอาดตา สะดวกในการเดินทางเข้าออกนะคะแล้วก็อยากจะขอขอบคุณโครงการนี้นะคะ
ก็เวลาตอนที่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ ก็จะ คนก็จะเข้าน้อย ไม่ค่อยเข้าอะนะคะ นอกจากคนที่อ่านหนังสือจริงๆก็จะเข้า แล้วก็พอหลังจากมีอินเทอร์เน็ตก็มีคนที่เข้าเยอะมากขึ้น เพราะว่ามาใช้อินเทอร์เน็ตด้วย แล้วก็ทำงานส่งอาจารย์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะที่ทำให้พวกหนู มีแหล่งความรู้ดีๆ ได้ สืบค้นหาความรู้เพื่อ ใช้เป็น ความรู้ไว้ศึกษาไว้เรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
จากความร่วมมือร่วมใจกันของกรุงเทพมหานคร สถาบันการศึกษาและชุมชน จึงเป็นส่วนสำคัญที่จะต่อยอด และขยายผลโครงการลดเหลื่อมล้ำ ไปสู่ภาคประชาชน และภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้อง โดยการนำผลการศึกษาวิจัย และข้อเสนอแนะต่างๆ ไปกำหนดเป็นนโยบาย เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ การลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม ทำให้คนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และสามารถดำรงอยู่ในสังคมได้อย่างเท่าเทียมกัน